ทริปเนี้ยไม่มีความสุขแล้วมึงกลับเลยไหมรอบเรือยังมีอยู่นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเสื้อผ้า แต่เนี้ยพี่ตั้มไม่รู้นะ คือเราจะไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็จะไปเที่ยวเกาะช้าง1 คืน เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราเตรียมของเสร็จแล้วนะคะ ทั้งเครื่องสำอางแล้วก็เสื้อผ้านะคะ คือเสื้อผ้าพี่ตั้มเนี่ยคือมีแค่1ชุดนอกนั้นเป็นของฉันหมด คือจริงๆอยากเอากระเป๋าเดินทางไปแต่ว่าเรากลับมาจากเกาะช้างเราต้องบินไปต่างประเทศต่อนะคะ ก็เลยแบบเอาไปแค่นี้พอนะคะ ปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวหม่ามี้มานะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่มา ขอไปสวีทกับป๊า2 วันนะคะ นะคะ ตอนนี้พี่ตั้มนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บของเสร็จแล้วเราออกไปกัน ไปกัน
ไปไหนอะ
ไปเกาะช้าง
โอ้ตายติ๊กดูเอากัน
หนูเก็บของเรียบร้อยป่ะขึ้นรถอย่างเดียว
พี่ยังไม่ได้เก็บ
หนูเก็บให้พี่แล้วเรียบร้อย
โอ้
ไป อยู่บนรถแล้วนะคะ ทุกคนนี่คือหน้าตาของคนโดนหลอกให้มาเที่ยวนะคะ รู้สึกไงบ้าง
มันก็ไม่ได้รู้สึกไงหรอกแต่มันจะไปไหนมาไหนมันก็บอกกันก่อน ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
แล้ว ท่าเรือข้ามไปเกาะช้างนะคะ เราก็จะซื้อตั๋วขึ้นเรือก่อนตรงนี้
ตังอะ
พี่จ่ายไงทริปนี้พี่จ่าย ขอบคุณนะที่พามา น่ารักจัง เอามะกอกด้วยแล้วก็มะม่วงด้วยค่ะ
ลงเกาะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไปเที่ยวกับแฟน1 วันพรุ่งนี้กลับแล้ว
ไป ไปบ่อย
ไปบ่อยด้วยนะ ไปกับใคร ไปกับใคร ป้าเขาบอกไปบ่อยไปกับใคร
ตัวเองนั่นแหละไปบ่อยอ่ะ
อ่ะมึงอะไปกับใคร
หนูไม่ได้ไปหนูไม่ได้ไปหนูเพิ่งมาครั้งแรก
มึงอะไปกับใคร อย่าโลก
ครั้งแรก
อย่าโลก
หนูเพิ่งมาเกาะช้างครั้งแรกหนูไม่เคยมาเลย เรือละ ทำอะไรกันดีอะ กระจกเรามืดนะพี่ตั้ม
มอบให้ด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจ
ถึงแล้ว โค้งโหดมากนะคะ แต่ว่า เราอะชินแล้วเนาะ
ใช่
เพราะว่าเรามาบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าใครที่กำลังจะเดินทางมาเกาะช้างในช่วงหน้าฝนก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เราได้ที่พักที่เดอะเดวาเกาะช้างนะคะ นี่มี welcome drink ให้ด้วย ไม่ใช่ค่ะเป็นน้ำล้างมือ จริงๆพี่เขาให้เราล้างมือหรือเปล่า
2236ครับ
236
พี่เขาพูดอะไรวะเมื่อกี้
ฮะเขาพูดว่าภาษาเขาพูดภาษาอังกฤษกับเราไงเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกดินแบบพี่บอกก็แหละ อันเนี้ยมาใกล้ๆ
ดีปะ
ดี ซักด้วย
สัตว์คนละเรื่องละ
โอ้โหย เดี๋ยวขอยืนชมวิวแป๊บนึงนะคะ อาหารเช้าอยู่ฝั่งนี้ อ๋ออาหารเช้า
ตอนเรียนนะที่มันเป็นทาง
236เข้าไปดูห้องกัน ว้าว ห้องสวยมากเลย นี่จะเป็นเตียง
จะไปไหนก็ไป
ห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อน โอ้โอ้โอ้ว้าว นี่มีกระจกตรงนี้ โอ้ my god แล้วก็เปิดวิวหลังห้อง นี่ อ่ะ เปิดงั้น โอ้ย พังปะเนี่ย
ต้องใช้นักมันต้องเป็นนักกล้ามหรือเปล่าเนี่ยเปิดห้อง
อ่ะ ดูอยู่ห้องเรา นี่
เออ
ติดสระว่ายน้ำมองเห็นสระว่ายน้ำ
ใช่ดีจริงดีจริง
ดีปะ
ดีดิ
สวยไหม
สวย
ไม่ถ่ายกู
ขอโทษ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 
ไม่มีความสุขแล้วคลิปเนี้ยไม่มีความสุขแล้วมึงกลับเลยไหมรอบเรือยังมีอยู่นะ